สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันต่อในช่วงที่สองนะคะ
โอเค ใช่
มาถึงเรื่องของของเงินที่จะเอามาเยียวยา
เยียวยา
แล้วก็ตอนนี้ได้ข่าวนะคะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
สวัสดิการแห่งรัฐ
จะปรับใหม่แต่
ปรับใหม่ปรับรูปแบบใหม่ครับ
แต่ว่าจะไปปรับใหม่ตอนเดือนมกราคมปีหน้านะคะสำหรับตอนนี้ท่านที่มีบัตรสวัสดิการอยู่ในมือ
มกราคมครับ ท่านที่ไม่สวัสดิการเตรียมเลย เตรียมเลยใช่ครับ
เตรียมพร้อมเพราะว่าคาดว่าน่าจะต้องลงทะเบียนกันใหม่นะคะ จะมีการรื้อใหม่
เริ่มใหม่ รื้อใหม่
ต้องจนจริง
จริงใช่ครับ
นะคะ
เพื่อไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อน
แต่ อ๋อแล้วก็ไม่ให้เหลื่อมล้ำนะคะก็เป็นการช่วยเหลือไปยังกลุ่มผู้ที่ต้องการความเออใช่รากหญ้าจริงๆนะคะ
ใช่ครับ กลุ่ม มีรายได้น้อย ต้องการความช่วยเหลือจริงๆจริง ๆ อย่างนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาบอกกันให้ได้ฟังว่าเขาจะเปิดรับลงทะเบียนรอบใหม่มีเงื่อนไขยังไงกันบ้างนะคะ คือเมื่อก่อนหน้านี้นะก็คือว่าคนที่มีรายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทก็จะได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ทั้งครัวเรือนเนี่ยนะคะจะต้องมีรายได้
ใช่ครับ
หนึ่งแสน บาท แต่ว่าเป็นอย่างนี้มีประเด็นหนึ่งก็คือว่าหนึ่งบ้านเลขที่เนี่ยมีคนอยู่ด้วยหลายคนไงแล้วจะตรวจสอบยังไง
รวมทั้งหมด ใช่ครับ
จะมีวิธีการที่จะเช็คยังไงนะคะ เดี๋ยวรอฟังคำตอบกันอีกทีนึง แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะท่านโฆษกท่านก็ออกมาบอกเราก็เลยออกอยากอยากจะมาพูดให้ฟังบ้างนะคะก็คือในเรื่องของเงื่อนไขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ
ออกมาบอกแล้วว่าอ่า ใช่ใช่ใช่ครับ เงื่อนไขครับ
ก็คือ
อย่างแรกนะครับก็คือต้องมีสัญชาติไทยครับ
อ่าสิบแปด ปีขึ้นไป
สิบแปด ปีขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือว่างงานแล้วครับ แล้วก็รายได้ไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทต่อปี
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีทรัพย์สินครับ อย่างเช่นไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคาร
อ๋อ
ไม่ได้มีสลากออมสินนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้มีสลากธกส ไม่มีพันธบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้ต่างๆนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้ามีทรัพย์สินดังกล่าวครับ ต้องมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
ต่อปีด้วย
ต่อปีด้วยนะครับ
นะคะ
ประมาณนี้
ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมเนี่ยตอนนี้มีอยู่ที่ สิบสามล้านหกแสนกว่าคนด้วยกันที่ต้องลงทะเบียนในรอบใหม่ค่ะ
สิบสามล้าน
เกณฑ์พิจารณาก็คือว่ารายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อหัว สมุดบัญชีเงินฝากที่ดินบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้นะคะเขาจับมือกัน เออเขาจับมือกันกับกระทรวงการคลังกับกระทรวงแรงงาน
ใช่ครับ
เพื่อที่จะดูว่าเป็นผู้ประกันตนหรือเปล่า
เป็นผู้ประกันตนด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาจะข้อมูลเข้ามาเช็คนะเป็นฐานข้อมูลเอามาประกอบการพิจารณาในการเป็นผู้ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปฮะ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าเขาก็จะทบทวนข้อมูลทุกปีเพราะว่าปีนี้คุณยังไม่รวยปีหน้าคุณอาจจะรวยก็ได้เผื่อคุณถูกรางวัลที่หนึ่งทำไง
ทบทวนข้อมูลทุกปีนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน ใช่ อุ๊ย จะได้เหรอ
เอาได้ <laughs> จะได้เหรอคือถูกรางวัลเหรอ
ถูกรางวัล
คนเรามันไม่แน่นะคุณเสม ปีนี้บอกไม่มีอะไรปีหน้า
ปีหน้ามาถูกหวย
รวยปังทำยังไงก็เลยจะต้องทบทวนใหม่
ทบทวนอีกอีกรอบๆทุกปีทุกปีนะฮะ
ทุกปี ถูกต้องค่ะ แต่ว่าสำหรับหลักเกณฑ์ที่แน่ชัดแบบชัวร์ๆเลยเนี่ย
ใช่ครับ
รอฟังติดตาม
รอฟังอีกครั้งหนึ่ง
แต่ที่แน่ๆปีหน้าเขาจะรื้อใหม่แน่นอน
ปีหน้าครับปีหน้าเขาจะรื้อใหม่แน่นอนครับแต่ว่ารายละเอียดต่างๆก็คือจะมีเสนอเข้าไปที่คณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ใช่
เพื่อความไม่ซ้ำซ้อนอย่างที่ว่า
ค่ะ ถูกต้องนะคะคนที่เขาแบบจนจริงๆอ่ะคุณเขาจะได้รับ
โอเคครับ ใช่ น่าเห็นใจ
เออ จนแบบจนมันจนอะไรเงี้ยจนจ๊อกจ๊อกเหรอจนแจ๊กแจ๊กอ่ะ
จน
จนแจ๊กแจ๊กคือจนจริงๆอ่ะ
จนจริงๆ
เออก็จะได้รับนะคะจนไม่จริงก็จะอาจจะรื้อไป
อาจจะรื้อไป
นะคะอ่ะก็ขอให้ไปถึงมือของผู้ที่ต้องการมันจริงๆแล้วกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
มาถึงกันที่เรื่องของอะไรต่อเรื่องอะไรเงิน
ต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องเงินเหมือนกัน
อ่า
ช่วยเหมือนกันแต่รอบนี้ไม่ใช่ช่วยคนจนอย่างเดียวช่วยเด็กครับ
ค่ะ ค่ะ
รอบนี้ก็คือเป็นเงินเงินอุดหนุนแล้วก็เงินสงเคราะห์บุตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าท่านผู้ปกครองท่านใดนะครับที่มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์บุตรไปของประกันสังคมนะครับแล้วก็มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตรทีเดียวสองเลยครับสองอย่างนะครับ
ค่ะ
รวมกันเนี่ยเดือนละพันสี่เลย
อืม
ถ้าสมมุติว่าอ่ะเราก็จะมาเช็คก่อนเลยว่าคุณสมบัติต้องมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
คุณบอกซิมีอะไรบ้าง
อย่างแรกนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตร เงินสงเคราะห์บุตรนี้เป็นของของประกันสังคมของกระทรวงแรงงานครับก็คือเขาจะมีเงินนี้ให้กับคนที่ประกันตนในมาตราสามสิบสามแล้วก็มาตราสามสิบเก้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่จ่ายเงินสะสมมาแล้วไม่เกินเอ่อไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีอ่านี่ครับก็คือมีสิทธิ์ที่จะได้รับเดือนละแปดร้อยบาทนะครับ
อื ม
เป็นเวลาสามสิบหกเดือน
สามสิบหกเดือนสิบสองสามสามสามปี
สามปีครับประมาณนี้ครับอันนี้คือก้อนแรกครับคือก้อนละเดือนละแปดร้อยบาท
ค่ะ อืม
เสร็จปั๊บทีนี้จะมีก้อนสองบวกมาเพิ่มให้อีก
โอ้ว้าว
หกร้อยบาทเพิ่มเข้าไปเลยอ่าซึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นเงินอุดหนุนของเด็กแรกเกิดครับที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเป็นหน่วยงานหลักที่จะให้การดูแลตรงนี้ครับก็คือครอบครัวนั้นต้องเป็นครอบครัวยากจนครับที่สมาชิกในครอบครัวต้องมีรายได้เฉลี่ยต่ำกว่า
ค่ะ อืม
หนึ่งแสน บาทต่อปีเหมือนกันกับเหมือนบัตรสวัสดิการเมื่อกี้นี่เลย
ใช่ ค่ะ
ครับแล้วก็ไม่ได้รับสวัสดิการหรือว่าสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐนะครับก็จะได้เงินเพิ่มตรงนี้เดือนละหกร้อยบาทเหมือนกัน
อ๋อ
นี่
สำหรับการลงทะเบียนอุดหนุนเด็กแรกเกิดนั้นนะคะสามารถทำได้ที่ไหนกันบ้างนะคะหากว่าท่านเคยลงทะเบียนไว้แล้วในปีก่อนหน้านะคะท่านก็ไม่ต้องมาลงทะเบียนใหม่นะโดยจะได้รับเงินโอนต่อเนื่องนะคะไปจนกว่าบุตรของท่านนั้นจะอายุหกปีบริบูรณ์ค่ะเคยลงแล้วไม่ต้องลงอีก
ลงมาแล้วไม่ต้องลงเดี๋ยวเขาจะจัดการให้เลยใช่ครับ
รอรับเงินอย่างเดียวนะคะ และก็สำหรับท่านที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนค่ะก็คือว่าเพิ่งคลอดบุตรในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปลายปีที่แล้วเพิ่งคลอดใหม่ๆเลย
เพิ่งคลอดใหม่ๆเลย
<laughs> ลูกนะลูกเออ
น้องน้องยังไม่โตเลย
น้องยังไม่โตเลยค่ะ
ใช่ครับ
ก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะตามสถานที่ดังต่อไปนี้หากว่ากรุงเทพนะคะให้ไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตพื้นที่ที่ท่านพักอาศัยอยู่แต่ว่าถ้าเป็นเมืองพัทยาค่ะพัทยาเนี่ยให้ไปลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาสำหรับส่วนภูมิภาคนะคะให้ไปลงทะเบียนกันที่สำนักงานเทศบาลหรือว่าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลตามภูมิลำเนานะคะ
ทำงานเขต ของตนนั่นเองโอเคครับ
ค่ะก็จะได้เป็นค่าขนมค่าค่าอะไรนะแพมเพิร์ส
ใช่ แพมเพิร์สอย่างนี้ครับ
ค่านมนะคะจริงเงินแปดร้อยเงินบวกเป็นพันสี่ใช่ไหมทั้งหมด
บวกพันสี่ครับ
ก็ไม่น้อยนะคะ
ไม่น้อยนะครับก็ซื้อได้เยอะเหมือนกัน
เออ เป็นการช่วยเหลือด้วย
ใช่ช่วยเหลือ
ค่ะส่งเสริมให้กับครอบครัวของผู้ประกันตน
ของผู้ประกันตน
แล้วก็ครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อย
ครับ รายได้น้อย
เป็นการส่งเสริมนะคะพัฒนาการเด็กด้วยนะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเลยใช่ไหม เออแต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยนะคะให้ความสำคัญไปถึงเด็กๆน้องๆเยาวชนแล้วก็ครอบครัวของผู้ประกันตนด้วยอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวัสดิการของทางภาครัฐ
ใช่ครับ ภาครัฐที่จัดหามาให้
ถูกต้องค่ะเห็นความสำคัญของอนาคตของชาตินะคะ
ให้เรานะครับ ใช่ครับ
นะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะคะขอให้ดูแลพวกเขาให้ดีก็แล้วกันเยียวยาให้กับพี่ๆวินมอเตอร์ไซ
ดีแล้วกัน วินมอเตอร์ไซค์กับแท็กซี่อ่า
ค์ พี่ๆแท็กซี่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
คือเรื่องการเยียวยาเนี่ยบางคนยังงงอยู่นะคือเราเข้าใจว่าทำไมถึงงงนะคะเพราะว่าเยียวยาในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดแรกใช่ไหมสิบสามจังหวัดแรกเนี่ยนะคะท่านจะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยเป็นระยะเวลาสองเดือนเดือนละ
สิบสามจังหวัด สองเดือน
ห้าพัน
ห้าพันครับ
สรุปแล้วคือพี่ๆแท็กซี่แล้วก็พี่ๆวินมอเตอร์ไซค์อายุหกสิบห้าปีขึ้นไป
แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ หกสิบห้าปีขึ้นไปนะครับ
นะคะหกสิบห้าปีขึ้นไปนะแล้วก็ท่านก็ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตราใดเลยนะคะ
ครับ ไม่ใช่ครับ
ท่านจะได้รับเงินเยียวยาสองเดือนค่ะ
สองเดือนครับแต่ว่าในส่วนของพื้นที่เข้มงวดไอ้ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดอีกสิบหกจังหวัด
ค่ะ
คุณจะได้รับเงินสนับสนุนช่วยเหลือค่าครองชีพเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน
อ่าหนึ่งเดือนเท่านั้น
หนึ่งเดือนเท่านั้นครับ
นะคะคือเอ่อพื้นที่ควบคุมสูงสุด สิบหกจังหวัด
สิบหกสิบหกจังหวัด
หลังเนี่ยจะได้แค่ ห้าพัน
ห้า
บาท
ใช่ครับเท่านี้ครับ
ค่ะแต่แต่ก็มีขั้นตอนว่าจะทำไงจะได้เงินไปสมัครที่ไหนยังไงคะน้องเซม
ขั้นตอน ใช่ครับ ใช่ครับ คือตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่มีสิทธิ์ก็คือมีอายุเกินหกสิบห้าปีขึ้นไปนะครับ
ใช่ค่ะ
คนที่ขับรถรับจ้างแท็กซี่หรือว่าขับรถวินมอเตอร์ไซค์
อืม
ครับตรงนี้ก็คือท่านก็ต้องไปลงทะเบียนนะครับไปลงทะเบียนที่เว็บของอ่าเว็บของทาง
กรมการขนส่งค่ะ
กรมการขนส่งนะครับ
เออใช่ไหมกรมการขนส่งหรือว่าจะจองคิวจองคิว
ใช่ใช่ครับที่ คือในก่อนอื่นเนี่ยก็คือต้องไปจองคิวก่อนในระหว่างวันที่สิบแปดเอ้ยวันที่อ่า
ใจเย็นๆนะ
ให้เวลาให้เวลาหาหาก่อนในนั้นมี
จองคิว
ต้องไปจองคิวก่อนนะครับ
ไหนซิหาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ฟัง
หาข้อมูลด้วย คือต้องไปจองคิวตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับสิบแปดตุลาคมถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนครับแล้วก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับตุลาคมถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนครับ
ค่ะแต่ว่าวิธีการรับเงินช่วยเหลือเยียวยาแท็กซี่แล้วก็พี่ๆจักรยานเอ่อพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะคะรัฐบาลเขาก็จะช่วยเหลือด้วยการโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ค่ะ
ใช่ครับ
เฉพาะเฉพาะว่าการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเขาจะให้เป็นสองรอบด้วยกันรอบแรกเนี่ยก็คือระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกายนสำหรับรถจักรยานยนต์สาธารณะและรถแท็กซี่ส่วนบุคคลก่อนนะคะสำหรับรอบที่สอง
รอบที่สอง
วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนสำหรับพี่ๆแท็กซี่ที่เช่าขับค่ะตอนนี้รู้ไหมว่ามีแท็กซี่เนี่ยแล้วก็พี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยทั้งหมดกี่คนพี่ๆแท็กซี่เนี่ยตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน เก้าร้อยสิบแปดคน
สิบแปดคน
และก็พี่วินนะคะ มีทั้งหมดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก
สามร้อย
คนด้วยกัน
ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
ใช่ ในพื้นที่ ยี่สิบเก้าจังหวัดเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
ที่จะได้นะ สำหรับกรณีรถเช่าเนี่ยนะคะ ก็ให้ผู้ประกอบการที่ท่านไปเช่ารถของเขานั่นแหละ ยืนยันให้นะคะว่าท่านนั้นเป็นผู้ขับรถเช่าประกอบอาชีพแท็กซี่จริงๆนะคะ แล้วก็ไปยื่นเรื่องกับทาง เอ่อ นะ ขนส่งขนส่ง
ขนส่งครับ กรมการขนส่ง
ใช่ค่ะ เรื่องของการยื่นเรื่องเนี่ยนะคะ ก็เงื่อนไขแท็กซี่นะคะ ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาต้องบอกว่าต้องเอาใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะนะคะ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะไป
ครับ แล้วก็รถที่ใช้
พร้อม อ๋อ
รถที่ใช้เนี่ยก็คือต้องมีใบประกอบอาชีพชำระภาษีครบถ้วนนะครับ
ค่ะ จะต้องไม่ขาดการต่อภาษี
ใช่ครับ
ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับช่องทางการลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือเยียวยาแท็กซี่ แล้วก็พี่วินนะคะ พี่วินมอเตอร์ไซค์จะไปที่กรมการขนส่งก็ได้นะ ไปเองเลยได้นะคะ หากว่าจะไปที่จตุจักรใกล้ๆเรานี่ก็ขึ้นไปที่อาคารชั้นเจ็ด อาคารหกชั้นเจ็ด กรมการขนส่งนะคะ แล้วก็กลุ่มวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสี่ นะคะ พร้อมกับกลุ่มวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศท่านสามารถไป
ไปติดต่อได้ตรงนั้น
ติดต่อ ยี่สิบเก้า จังหวัดนะ
ใช่ครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ จองคิวเข้าไปก่อน
จองคิวก่อนนะ
ต้องจองคิวก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเว้นระยะห่าง ก็เลยต้องจองคิวเข้าไปก่อน
ค่ะ
พอจองคิวเสร็จปั๊บอ่ะก็เข้าไปตามวันเวลาที่นัดเข้าไว้
ใช่ ใช่
ประมาณนี้ครับ
อย่าเลทอย่าช้านะคะ
อย่าเลทอย่าช้านะครับ
ค่ะ
โอเค
จองคิวออนไลน์ล่วงหน้านะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอลที
ดี แอลที Smart Q ครับ
Smart Q แล้วก็เว็บไซต์ จี อี ซีซี
G
ดอท ดี แอล ที ดอท จีโอดอทที
ครับ
เอช นะคะ วันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง ห้า พฤศจิกายน
ใช่ครับ สอบถามเพิ่มเติม
หนึ่งห้าแปดสี่ ค่ะ หนึ่งห้าแปด
ครับสายด่วน
ถามว่าเซตแรกแท็กซี่มีจังหวัดไหนบ้างคะ
สี่
สิบสาม จังหวัดแรกคืออะไรไหนย้ำหน่อย
สิบสาม จังหวัดแรก
สิบสามจังหวัดแรกก็คือจะประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครนครปฐม
อ่า
นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาครนะครับ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลาครับนี่คือ
ค่ะ
สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ
เธอแถม แถม สิบหก จังหวัดท้ายให้อีกด้วยนะคะ
อ่าเอาเลยครับ
กาญจนบุรี ตาก นครนายก โคราช ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี อ่างทองค่ะ นี่เป็น สิบหก จังหวัดที่พี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ แล้วก็พี่แท็กซี่นะคะ จะได้รับเงินเยียวยาในอัตรา ห้าพัน บาทต่อคน ท่านที่อายุ หกสิบห้า ปี แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนใดๆ
ใช่ครับ
ท่านจะได้รับ ห้าพัน บาทนะคะ ในเรื่องของน้องลิซ่ากันต่อแล้วกันนะคะ
น้องลิซ่า
คือก็มีผลโพลออกมานะ ต้องบอกว่าเธอนี่เป็นศิลปินระดับโลกนะคะ ที่มียอดชมใน YouTube เยอะที่สุด
เยอะมาก
ทำลายสถิติของ เอ่อ Taylor Swift ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
Taylor Swift ใช่ใช่ใช่ครับ
ซึ่งก็มียอดวิวถึง เจ็ดสิบสามล้านหกแสนวิวทีเดียวทำลายสถิติเออทำลายสถิติใน
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เห็นไหมพลังของความเป็นคนไทย
ใช่
คนไทยจะทำอะไรก็เลิศ
เลิศอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
นะ เออ
เลิศ
จริงๆนะคะ เด็กไทยเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีไม่ได้มีแค่น้องลิซ่า มีหลายท่าน
ใช่ครับ มีหลายท่านมาก
เออที่เขาไปสร้างชื่อเสียงนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ได้เป็นแค่ศิลปินอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ อาจจะมีหลาย
ยัง
ๆด้าน
หลายวงการหลายวงการ
ใช่ หลายวงการ
ถูกต้องค่ะ ทั้งวงการวิชาการหรือแม้กระทั่ง entertainment ให้ความบันเทิง
Entertainment ใช่ครับให้ความบันเทิงต่าง
ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย น้องลิซ่าวันนี้จะต้องบอกว่าเขาคือต้องชูเขาเป็นพิเศษจริงๆช่วงนี้เพราะว่าเป็นกระแสของเขามากๆเลยนะคะ
ๆใช่ใช่ใช่ ใช่
พูดถึงในเรื่องของลิซ่าเนี่ยนะคะ ขอเรียงลำดับ engagement อย่างนี้นะ ว่าทำไมทำไมนะคะคนไทยถึงเออ
ทำไมทำไมถึงดังจังเลยอ่ะ
Engagement engagement คืออะไรคะ
engagement คือการมีส่วนร่วม
ใช่
อ่า
นะคะ การมีส่วนร่วมเพื่อที่จะเป็นกระแสของเธอในตอนนี้นะคะ
กระแสต่าง
อันดับแรกเลยก็คือว่าลิซ่านั้นมี เอ็ม วี Reaction นะ สี่สิบ ล้าน engagement นะคะบนโซเชียลนะบนโซเชียลค่ะ ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มศิลปินดารานักร้องด้วยกันนะมาติดตามเธอ
ๆเยอะแยะมากมาย ติดตามกันเยอะแยะมากเลย
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของชุดแล้วก็เครื่องแต่งกายชฎาบนหัวเห็นไหมตอนนี้
ครับ ชุด ชนะบนหวง
ก่อนหน้านี้ขายไม่ออกเลยนะ
ใช่
คิดดูว่าคนไทยจะไปใส่ชฎาเดินถนนได้ยังไง
ใช่
ขายไม่ออกพอก็
น้องลิซ่าเข้ามาปั๊บอื้อหือขายดีมาก
ลิซ่าเท่านั้น ใช่ ตอนนี้นี่ลดยังไงนะ ของขาด
ของขาด
ขาดตลาด
ของขาดครับ ซึ่งต้องยอมรับจริงๆ ต้องชื่นชมน้องจริงๆนะครับว่า
ค่ะ
น้องถึงแม้จะดังไปไกลระดับโลกแล้วแต่น้องก็ยังคิดถึงบ้านเกิด
เออ ไม่ลืมความเป็นไทย
ไม่ลืมเป็นความเป็นไทยแล้วก็แทร่กทุกอย่างลงไปใน
ใช
เอ็ม วี ของน้องนะครับ
ค่ะ
จนทำให้เกิดกระแสทั้งชฎา
เออ
ทั้งเรื่องของปราสาทหิน
ค่ะ
อย่างนี้ช่วงอย่างช่วง
ลูกชิ้นยืนกินด้วย
ใช่ทั้งเรื่องลูกชิ้นลูกชิ้นยืนกินของบุรีรัมย์ด้วยนะครับ หลังจากที่ช่วงโควิดเมื่อกี้ลูกชิ้นยืนกินก็เริ่มที่จะ
อ่า ขายดี
ขายหลังจากที่ยอดอาจจะแย่ลงไปบ้างในช่วงโควิดซบเซาลงไปบ้างในช่วงโควิดเมื่อกี้แต่พอน้องลิซ่าขึ้นมาปั๊บแค่ไม่กี่วันครับ
ซบเซาซบเซา ค่ะ พุ่งเลยอะ
พุ่งแบบ แล้วไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้นครับ
<laughs> ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับลูกชิ้นยืนกินดังไปทั่วประเทศเลย
ฮอตมากนะคะ
ฮอตมากจนถึงกับว่าอ่ะผมไปยืนต่อผมไปสั่งนะเป็นชั่วโมงครับกว่าจะได้
โอ้โห ดูสินะ แค่ลูกชิ้นเนี่ยนะคะตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่ไม่ใช่แค่ลูกชิ้นอย่างเดียว
ดังมาก
ยังมีกระแส
ใช่
cover ท่าเต้นของน้องลิซ่าด้วยนะคะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ
จุดประกายใช่ครับ
น้องๆ หนูๆ นะคะ ได้ใช้ความสามารถแล้วก็ได้แสดงความสามารถตัวเองออกมา
ใช่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งก็คือความเชื่อในเรื่องโชคลาง โชคลาภด้วยนะคะ ความเชื่อที่อยู่คู่คนไทยมานานค่ะ ก็ทำให้เกิดกระแสตามหาหมอดูเพื่อเปลี่ยนชื่อเสริมดวงเพราะว่าน้องลิซ่าก่อนหน้านี้เธอไม่ได้ชื่อ
เปลี่ยนชื่อเสริมดวง ไม่ชื่ออ่า
อะไรนะลิลลิสาเหรอ
ลลิสา
เออ แต่ว่าหมอดูเนี่ยบอกว่าถ้าเปลี่ยนชื่อนี้เธอจะดังเธอจะปังเปรี้ยงนะคะ
ดังใช่ครับ
สุดท้ายเธอก็ปังแล้วก็เปรี้ยงจริงๆ
ปังมากๆปังจน
แล้ว ใช่ไหม
ฉุดไม่อยู่
เออนี่เรื่องของกระแสเรื่องโชคลางคนไทยเนี่ยหยุดไม่อยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นน้องลิซ่าก็มาปลุกกระแสเปลี่ยนชื่อ
หยุดไม่อยู่จริง ปลุกกระแสใช่ครับใช่ใช่
อ่ะแต่ว่าที่แน่ๆ ถ้าชื่อไหนดีหรือว่าอยากเปลี่ยนอยากอะไรเนี่ยไม่ว่ากันนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะ ถ้ารู้สึกเปลี่ยนแล้วสบายใจก็ก็ดีไป
จัดการได้เลย
อ่ะจัดการได้เลยเราจะเปลี่ยนไปอะไรดี
ครับ
ถ้าคุณจะเปลี่ยนคุณจะเปลี่ยนไปอะไร
เปลี่ยนเป็น
อ่ะให้คุณคิดก่อนคิดคิดไม่ทันเออ <laughs> เอาพูดถึงนะถัดมาเป็น
อ่าโอเคเดี๋ยวขอคิดก่อนนิดนึงครับ ถัดมาครับ
อ่ะพูดถึงน้องลิซ่าจบไปแล้วนะคะอ่ะขอ